SUV รุ่นใหญ่ให้เยอะ MG HS รับไปเลยส่วนลด 360,000 บาท สวัสดีครับ ผมตั๊กนะครับ จากช่อง MG ตี๋จัดหนักนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมยืนอยู่กันกับ MG HS SUV รุ่นใหญ่ของ MG เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าในรุ่นนี้มีสเปค แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และเจ้า MG HS คันนี้มาพร้อมกันกับขุมกำลังเครื่องยนต์ 1,500 cc เทอร์โบนะครับ
Okay.
ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 162 แรงม้าเลยทีเดียว แล้วก็แรงบิดของเขาเนี่ย 250 นิวตันเมตร ความประหยัดน้ำมันของเขานะครับจะอยู่ที่ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของไฟ LED ด้านหน้าที่เป็น signature ของ MG HS คันนี้กันนะครับ ของเราจะเป็นลักษณะของไฟ LED ทั้งหมด 4 ดวงนะครับ หรือว่า Quad LED ด้านหน้านี้นะฮะจะเป็น Daylight ของตัว MG HS ที่เป็น signature ของเราจะมีทั้งหมด 3 เส้นนะครับ เส้นเล็ก 2 เส้น เส้นยาว 1 เส้นเลยทีเดียวนะครับ front grille ด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นลาย signature ของตัว MG HS เช่นเดียวกัน ในส่วนของกล้องด้านหน้าเนี่ยจะช่วยกะระยะให้กับคุณผู้หญิงที่สามารถถอยจอดในเข้าซองได้อย่างราบเรียบ ในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็น signature ของ MG HS ก็คือจะเป็นไฟ LED ที่อยู่ทางด้าน ซ้ายและด้านขวานะครับ
ตัวนี้เวลาที่ออกมาเนี่ยไฟของเขาจะเป็นสีส้มเดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟให้ดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวพามาดูด้านข้างสวยๆของ SUV HS คันนี้เลยนะฮะ ล้อขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยาง 235 50 ขอบอยู่ที่ 18 นิ้วนะครับ สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าดูเลยนะครับ คาลิปเปอร์ของเราจะเป็นสีแดงนะครับผมทางล้อหน้าแล้วก็ตัวล้อหลังด้วยนะฮะ เราจะได้คาลิปเปอร์สีแดงที่ออกมาจากโรงงานลักษณะนี้เลยนะครับ เรียกง่ายๆว่ามี MG ทำอยู่ที่เดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวไฟด้านหลัง นะฮะ ไฟด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็น
Okay.
signature เป็นลักษณะแบบนี้อ่ะแล้วตัวนี้ก็ยังมีนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปึ๊บ นะฮะมีระบบ Jam Protection ที่ฝังอยู่ในตัวด้วยนะฮะระบบป้องกันการหนีบรวมไปถึงตัวสปอยเลอร์เบรกด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะให้ ความลึกที่มิติอยู่ที่400 ลิตรนะครับ สามารถปิดได้ปุ๊บ อย่างนี้เป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าลูกค้ามีถุงก๊อฟหรือว่าสัมภาระที่จะต้องไปสนามบินก็คือสามารถพับเบาะได้ 100% เลยนะครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว rack หลังคาด้านบนนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบลักษณะของ SUV Style นะครับ
Okay.
แนบไปกับตัวรถสามารถใช้งานได้จริงเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ สีที่จะได้เบาะสีดำได้แดงแบบนี้ก็คือจะมีสีเทา สีดำแล้วก็สีแดงนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวเท้าแขนด้านหลังนะครับผู้โดยสารตอนหลัง นะฮะ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเราจะได้ที่วางแก้วน้ำที่วางเท้าแขนแบบลักษณะนี้เลยนะครับสะดวกสบาย นะฮะ แล้วก็มีช่องเก็บของในที่เท้าแขนแบบนี้ด้วย วางแก้วน้ำได้2ใบนะครับสะดวกสบายตลอดการเดินทาง นะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับแอร์เนี่ยส่งผ่านมาทางด้านหลังได้อย่างทั่วถึง มีช่องเสียบ USB ทั้งหมด2ช่องนะครับก็คือ Type A
Okay.
แล้วก็เวลาที่ผมนั่งเนี่ย สัดส่วนของผมเนี่ยอยู่ที่180เซนติเมตรนะฮะ นี่นั่งแบบนี้นะฮะหัวแบบว่าไม่ชนหายใจหายคอสะดวกซ่องคล่องนะฮะแล้วก็ที่โดยสารกว้างขวางแล้วก็บานหน้าต่างเนี่ยจะเป็นลักษณะสูงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดเด่นของ MG ตอนนี้นะครับผมพามาดูในส่วนของจุดเด่น MG HS ก็คือไฟ Ambient Light นะฮะหรือว่าไฟส่องสว่างรอบรถภายในของเรานะฮะไปดูกันที่การปรับตั้งค่าไฟ Ambient ตอนนี้นะฮะของเรากดที่ตั้งค่าเองหรือว่า custom สีเองได้นะฮะ สูงสุดถึง64สีเลยทีเดียวนะฮะสีของเราในตอนนี้ก็คือของเขาจะเป็นสีแดง
ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะปรับมาเป็นสีเหลืองนะฮะปึ๊บตรงนี้เห็นหรือยังครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าชอบสีไหนสามารถปรับมาได้อย่างเช่นสีเขียวนะครับสีม่วงนะครับ แล้วก็มาเป็นสีชมพูนะฮะแล้วก็มาเป็นสีแดงตัวนี้ไล่ระดับ CMYK หรือว่าสีภายในตัวรถของเราได้เลย
มาดูกันนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับเบาะของเราเนี่ยปรับได้4ทิศทางนะครับ เบาะของเราเนี่ย MG HS ให้เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาเลยนะครับสำหรับตัว ที่นั่งคนขับนะครับจะปรับได้ทั้งหมด6ทิศทางนะครับขึ้นลงแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก
นะครับเลื่อนออกจากพวงมาลัยเลื่อนเข้าใกล้พวงมาลัยมากขึ้นแล้วก็ปรับเอนหลังได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับตัวที่นั่งด้านข้างคนขับนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับก็คือเข้าออกแล้วก็เอนหน้าเอนหลังได้นะครับอันนี้คือ4ทิศทางของ MG HS
ที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในขณะเดินทางมากขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ SUV MG HS คันนี้นะครับตักมอบส่วนลดให้สูงสุดถึง 360,000 บาทนะฮะแล้วก็ลูกค้าที่ต้องการใช้เงินออกรถสามารถดาวน์ได้เลยนะครับ 0% สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมตั๊กนะครับต้องขออนุญาตลาไปส่งมอบรถคันนี้นะครับติดตามตั๊กได้ในช่อง MG ตี๋จัดหนักนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่เพจ MG ตี๋จัดหนักได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ